โปรตีนถือว่าเป็นธาตุอาหารที่สำคัญที่สุดในร่างกาย ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ โปรตีน 1 กรัมให้พลังงาน 4 แคลอรี่ ประโยชน์ของโปรตีนช่วยในการเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอสร้างกระดูกกล้ามเนื้อ น้ำย่อยฮอร์โมน
คาร์โบไฮเดรต ข้าวแป้ง น้ำมันเผือก มันคาร์โบไฮเดรต คือ สารประกอบอินทรีย์ เป็นสารอาหารที่เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของมนุษย์ คาร์โบไฮเดรต 1 กรัม ให้พลังงานเท่ากับ 4 แคลอรี่
เกลือแร่หรือแร่ธาตุเป็นสารอาหารอีกประเภทหนึ่งที่ร่างกายต้องการและขาดไม่ได้ เพราะแร่ธาตุบางชนิดเป็นส่วนประกอบของอวัยวะและกล้ามเนื้อบางอย่าง เช่น กระดูก ฟัน เลือด ประโยชน์ของแร่ธาตุช่วยในเรื่องความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ฟัน ช่วยทำให้ผิวพรรณสดใส ช่วยระบบการย่อยและการขับถ่ายเป็นปกติ
วิตามินเป็นสารอาหารที่ร่างกายของเราต้องการในปริมาณน้อย แต่ก็ไม่สามารถขาดได้ ถ้าขาดจะทำให้ระบบร่างกายของเราผิดปกติหรือเกิดโรคต่างๆได้ วิตามินแบ่งออกเป็นสองพวกได้แก่ วิตามินที่ละลายน้ำได้ ได้แก่วิตามินซี วิตามินบีรวม 2 วิตามินที่ละลายในไขมันได้แก่วิตามิน A D E K ประโยชน์ของวิตามินบำรุงสุขภาพของผิวหนังให้สดชื่น บำรุงสุขภาพปากเหงือกฟัน และช่วยให้ระบบการย่อยและขับถ่ายเป็นปกติ
ไขมันที่ให้พลังงานที่มีส่วนประกอบหลักคือ <laughs> ไตรกลีเซอไรด์ไขมัน 1 กรัมให้พลังงาน 9 แคลอรี่ ขณะที่โปรตีนและคาร์โบไฮเดรตให้พลังงาน 4 แคลอรี่ ประโยชน์ของไขมัน พลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายช่วยในการดูดซึมของวิตามินที่ละลายในไขมัน ได้แก่ วิตามิน A วิตามิน E วิตามิน D และวิตามิน K
I can't stop this feeling deep inside of me. Girl, you just don't realize what you do to me. When you hold me in your arms so tight.
นี่อ้วนขึ้นอีกแล้วนะ พ่อบอกกี่รอบแล้วว่าอย่ากินของหวาน ดูหุ่นพ่อสิซิกแพคอย่างเงี้ย ถ้าทำไม่ได้แล้วสงสัยพ่อต้องโทรหาครูฝึกมาแล้ว
ติ้งนอง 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 ติ้งนอง
อ๋อ เป็นครูฝึกที่จ้างมา
นี่พ่อไม่อยู่บ้าน
พอดีเลยฮะ ฝึกคุณนั่นแหละฮะ ฉันฟังจากพ่อนายว่านายอยากลดความอ้วนใช่ไหม
ไม่เคยพูดเลย
มันมีวิธีมาบอกนายง่ายๆ อย่างแรกต้องกินอาหารที่ไม่เกี่ยวกับพวกไก่ทอดกินผักกับผลไม้ แล้วอย่างที่สองต้องออกกำลังกายด้วย อ่ะนี่รายการฝึก ก่อนอื่นเลย ไปวิ่งก่อน 2 กิโล
สบาย
สบายครับ 5 กิโลเลยดีกว่า
โอเคครับ
วิ่งเลยครับ วิ่งเลย เอ้า มาแล้วเหรอ ยังไม่เหนื่อยใช่ไหมเนี่ย ไปฝึกต่อเลยนะ
มันมาหามา